BYD จับมือกับ Huawei แล้วนะครับสองค่ายนี้สุดยอดจริงๆนะแล้วก็ทำเทคโนโลยีออกมาค่อนข้างเยอะ จับมือกันครั้งนี้เนี่ยต้องการทำ smart car นะ Smart Driving Car แบบเต็มรูปแบบเลย BYD ไม่ต้องพูดถึงมีชื่อเสียงในด้านการทำรถอยู่แล้วนะทำแบตเองทุกๆอย่างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแกทำเองหมดนะครับราคาถูกนะ Economy of Scale ได้นะครับความใหญ่ความดังเป็นคู่แข่ง Tesla ได้สบาย Huawei ไม่ต้องพูดถึงนะครับยักษ์ใหญ่ถึงจะโดนแบนจากทางสหรัฐอเมริกาไม่มี Google Play อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่า Huawei ก็ได้สร้าง Operating System ตัวใหม่ชื่อหงเหมิงนะครับหรือถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ Harmony นะฮะ Harmony โอ เอส เนี่ยก็มันแรกๆมันก็ไม่ค่อยมีใครใช้หรอกนะฮะเพราะว่าสร้างขึ้นมาเองนะหลังๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะครับสิ่งที่ทำให้หงเหมิงเนี่ยติดปีกเลยนะแล้วก็ยอมรับจากนานาชาติเนี่ยก็คือไอตัวอะไรนะไอตัว Smart Driving นี่แหละนะครับถ้าใครไปที่เมืองจีนตามห้างต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าโชว์รูมที่เราจะเห็นบ่อยที่สุดที่เป็นโชว์รูมรถเนี่ยเราเห็นหัวเว่ยเกือบทุกห้างนะครับหัวเว่ยช็อปเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบแบบแรกคือแบบเล็กกับแบบใหญ่นะฮะถ้าเราไปเจอหัวเอ่อหัวเว่ยแบบห้างใหญ่ก็จะเจอแบบใหญ่ห้างเล็กก็จะเจอแบบเล็กนะฮะแบบเล็กเนี่ยไม่มีรถนะก็คือมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างที่หัวเว่ยขายแต่จะไม่มีรถจอดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบใหญ่เนี่ยหัวเว่ยจะมีรถจอดอยู่นะครับรถเนี่ยก็จะเป็นรถเอ่อออโต้ไอโต้นั่นแหละนะฮะตัวที่มันแพงๆที่ผมเคยเปิดคลิปให้ดูแล้วนะสั่งการด้วยปากอะไรระบบ Smart Driving ค่อนข้างดีนะฮะระบบคำนวณความสะดวกด้านในก็ก็โอเคอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็แต่ละค่ายก็ทำออกมาค่อนข้างดีแต่ว่าสิ่งที่ทำให้หัวเว่ยชนะทุกค่ายเลยเนี่ยก็คือเรื่องของระบบ Navigate นะครับระบบเซ็นเซอร์ระบบเรดาร์ของเขาที่เวลาส่องไปบนถนนเนี่ยมันไม่ได้เห็นแค่ภาพนะมันเห็นไปถึงระยะทางระหว่างแยกไฟแดงข้างหน้ากับรถของเราเนี่ยอีกกี่เมตรจะถึงนะฮะไอ้ระบบเนี่ยที่หัวเว่ยทุ่มเงินมหาศาลในการพัฒนาแล้วก็ co กับตัว AITO ในการผลิตนะงั้นถ้าเราเข้าไปในโชว์รูมหัวเว่ยเนี่ยจะมีรถ AITO วางอยู่นะครับแล้วก็หลายคนก็เฝ้าทวินหาไอ้รถคันนั้นแหละนะฮะซึ่งผมก็ชอบนะไปลองมาแล้วจับแล้วค่อนข้างที่จะดีเลยเสียอย่างเดียวคือราคาราคาโหดร้ายมาก <laughs> รถหัวเว่ยราคาโหดร้ายมากผมผมเข้าใจว่าน่าจะแพงที่สุดในหมู่รถจีนแล้วนะรถ อี วี นะเราตัดกันที่รถ อี วี รถ อี วี จีนเนี่ยถ้าเราไปดู position เนี่ย Zeekr หรือ Zeekr ไอ้ Zeekr เนี่ยมันค่อนข้างที่จะวางไว้พรีเมียมอยู่เหมือนกันเนาะในบ้านเราก็มาแล้วไหม Zeekr X ใช่ไหม Zeekr X เนี่ยเขาวาง position ไว้เป็น premium car นะ premium อี วี car แล้วก็ที่จีนก็เช่นเดียวกันนะครับขนาด Zeekr ที่วางตัวเองเป็นไอตัว premium car เนี่ยนะรุ่นตัวหลิงหลิงจิวใช่ไหมไอศูนย์ศูนย์เก้าไอตัวนั้นอ่ะมันดีนะแล้วก็ราคาที่ที่จีนยังปาไปสองล้านกว่าบาทเลยนะครับนี่ขนาดราคาที่จีนนะมาที่ไทยไม่ต้องห่วงเจอเจอสามล้านแน่นอนขนาดหลิงหลิงจิวของ Zeekr เนี่ยที่บอกว่าแพงๆแล้วนะฮะพอมาเจอไอไอโต้หัวเว่ยเนี่ยอู่ซื้อว่านเลยนะ ห้าแสนนะดอลลาร์ห้าแสนหยวนนะก็ขึ้นไปละมาสองล้านกว่าๆในขณะหลิงหลิงจิวอ่ะมันยังแค่สองล้านต้นๆนะหัวเว่ยแพงกว่าอีกนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงอะไร มันแสดงให้เห็นถึงหัวเว่ยมองตัวเองแพงกว่านั้นอีกนะฮะแพงกว่าตัวจีเคอร์อีก ทั้งๆที่รถเนี่ยก็ดูไม่มีอะไรนะเทคโนโลยีการผลิตรถเนี่ยหัวเว่ยไม่ได้ยุ่งอะไรมาก แต่ว่ากำลังจะบอกทุกคนว่าไอ้ระบบ Smart Drive ของหัวเว่ยที่ใส่เข้าไปในไอโต้เนี่ยทำให้ราคารถพุ่งไปได้ขนาดนั้น แสดงว่ามันดีจริง แล้วมันก็ดีจริงๆ เดี๋ยวไว้เปิดคลิปให้ดูว่ามันดียังไงนะครับ วันนี้มา partner กับ BYD ผมบอกได้เลยว่าสิ่งการเปลี่ยนแปลงมันจะสะเทือนโลกนะครับหนึ่งถ้าไปที่จีนต่อไปนี้อาจจะเห็น BYD ไปจอดในหัวเว่ยช็อปนะฮะหลังจากนี้นะสองระบบ Smart Drive ทุกอย่างนะหงเหมิงจะถูกนะ integrate กับ BYD รุ่นต่อไปนะครับแล้วความชาญฉลาดในการขับของ BYD เนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างน่าใจหายนะฮะแล้วเหมือนติดปีกให้กับ BYD เลยนะบอกได้เลยว่า Tesla เหนื่อยเลยนะฮะ Tesla เหนื่อยมากนะถ้าเกิดเจอระบบ Smart Drive ของหัวเว่ยติดจรวดเข้าไปเนี่ยหนักอยู่พอสมควร มันเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูหัวเว่ย Smart Drive นะฮะขับ Smart Drive ของหัวเว่ยในจีน บนใจกลางเมืองฉงชิ่งจงซินนะครับก็คือตัวใจกลางเมืองของฉงชิ่งนะครับซึ่งถ้าใครเคยไปฉงชิ่งเนี่ยจะรู้เลยว่ามันรถมันพลุกพล่านนะแล้วถนนใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีเนี่ยมันก็จะเป็นถนนประมาณนี้แล้วคุณดูความยากในการขับนะทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันขับของมันเองนะแล้วมันมันล้ำจริงนะฮะไอ้ระบบ Smart Drive ที่หัวเว่ยทำอยู่เนี่ยมันค่อนข้างดีเกินแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นมอเตอร์ไซค์แม้กระทั่งคนเข็นรถเข็นซ้ายมือเนี่ยก็ขับได้อย่างดีนะฮะโดยที่คนขับเนี่ยยังมือยังไม่ได้จับพวงมาลัยเลยซะด้วยซ้ำนะฮะนี่คือระบบ Smart Drive ของหัวเว่ยขับตาม Navigator เลยนะครับสิบกิโลเต็มๆแบบไม่ยุ่ง จุดนี้เป็นจุดแข็งของหัวเว่ยมากนะคุณดูแล้วมันมีเหมยฉวนมีไอ้พวกมอเตอร์ไซค์ด้วยมาดูการเปลี่ยนเลนของเขานะพอเขาเช็คปั๊บมันโอเคเขาก็หักเปลี่ยนเลนเลยนะฮะมัน แต่ว่าถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นเราจะเสียวไหมนะพอถึงจุดที่มันเป็นทางแยกทางเบี่ยงเนี่ยมันก็เบี่ยงเข้าของมันนะมันรู้ว่าต้องอยู่เลนไหนเราต้องทำอะไรนะเบรกก็นี่คือประสิทธิภาพในการขับรถนะฮะสิบกิโลแบบไม่แตะพวงมาลัยเลยของหัวเว่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่ากลัวของข่าวนี้มันจึงเกิดขึ้นนะเมื่อสองค่ายนี้จับมือกันเนี่ยคุณก็รอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะ